สวัสดีครับผมวันนี้เราพามาชม เส้นทางขี่จักรยานริมลำแม่น้ำโขงแห่งใหม่นะครับ ของจังหวัดนครพนม นะครับ นี่ฝั่งนู้นเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับ คือลำน้ำโขง อันนี้คือเป็นทางสะพานที่ลอดอุโมงค์นะครับให้ขี่จักรยานลอดอุโมงค์ได้ นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปดูสองฝั่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างนะครับ อุโมงค์นี่ยาวพอสมควร นะครับ คือเราที่ได้ขี่มาก็จะขี่จากเลียบริมโขงนะครับแล้วก็มาลอดอุโมงค์แห่งนี้ เป็นทางเชื่อมยาวไปถึงสะพานมิตรภาพไทยลาว นู่นนะครับนู่นครับ อันนี้เราถ่ายอยู่มุมบนนะครับ ของหน่วย เรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงนะครับ ก็เลยมีโอกาสขึ้นมาชม มุมบนแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคือนักท่องเที่ยวจะได้ขี่ เพราะลอดอุโมงค์ไปแต่ว่า จะบอกว่าวิวนี่สวยมาก แล้วก็น่าจะเปิด ประมาณปีกลางปี 60 นะครับ ไม่น่าเกินจากนั้น เพราะว่าเขาอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนครพนมกันเยอะๆนะครับ คือนี่คือบอกเลยว่าวิวกินขาดมานะครับ แล้ว สร้างรู้สึกว่าจะสร้างเหมือนเป็นพญานาคด้วยมั้งครับ นี่มีโอกาสมาเที่ยวกันได้นะครับนครพนม